ค่ะ เช้านี้เป็นอีกวันดีๆของเด็กๆค่ะ เด็กๆดีใจมีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตานะลูกนะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตาส่งอาหารมาให้เด็กๆอีกแล้วค่ะ สตูลเตรียมต้อนต้อนรับเลย สตูลน้อยกับพี่ๆเตรียมต้อนรับเลยนะลูกนะ ไหนมีอะไรบ้าง มีอาหารเม็ดของแม็กซิม่า กระสอบหนึ่งเลย แล้วก็มีอาหารเม็ดของของสตูลน้อยของมิ้วน้อยเนี่ยค่ะ ของเพียวน่าวันสอง ห่อ แล้วก็มีอะไรอีกไหนไหนแม่ดูหน่อย ไหนเด็กน้อยแม่ดูหน่อยลูก แล้วก็เนี่ยค่ะไหนลงก่อนแม่ดูหน่อยลูก เด็กๆก็อยาก ดีใจเด็กๆดีใจอยากจะดูเหมือนกันค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นอาหารเปียกสองโหล ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง เมตตาอาหารดีๆมาให้เด็กๆได้กินค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้คุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ขอให้ท่านทั้งสองมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แต่ตอนนี้เด็กๆดีใจ ดีใจมากมายเลยนะลูกนะ มีทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ดเลยวันนี้ เนี่ยค่ะ ทั้งเด็กๆดีใจแม่กิ่งเองก็ดีใจค่ะทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่เมตตาพวกเรามา แล้วน้องไปไหนอะลูก เป็นวันแรกวันดีๆที่ เด็กๆของเรา ได้มีอาหารที่ดีๆกินค่ะ ไหนน้องน้องไปไหนลูกสตูลไปไหน หาสตูลก่อนค่ะ เมื่อกี้เห็นวิ่งหลบอ๋อเล่นอยู่ตรงนั้นคนเดียว ดูนะคะ ยังดีดได้อยู่ยังดีดได้อยู่ดองดองดอง ดองดองดองเมื่อกี้มารับอาหารแล้วค่ะสตูลน้อย มารับอาหารของเขาแล้วเนี่ยอาหารทั้งอาหารเม็ดทั้งอาหารเปียกคุณตาคุณยายหมอเมตตานะลูกนะ แม่กิ่งก็ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ได้เมตตาพวกเรามาอีกท่านหนึ่งค่ะ ดูนะคะว่ามีอะไร แอนนี่แอนนี่อะไรอะไรเอ่ยนี่อะไร อันนี้ขนมแมวเลียค่ะ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่ง ของท่านอาจารย์หน่อยแน่ค่ะ ท่านอาจารย์หน่อยแน่ท่านได้เมตตาสั่งขนมเลียมาให้เด็กๆห้าสิบห่อแล้วก็อาหารเม็ด อาหารเม็ดอันนี้สองห่อค่ะ ดูนะคะ อาหารเม็ดนี่สองห่อเลย เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์หน่อยแน่มากๆเลยนะคะที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองเช่นกันค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้ อาจารย์มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เด็กๆก็เหมือนเดิม ดีอกดีใจเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ สตูลน้อยของเรา ตอนนี้สมาชิกบ้านแม่กิ่งก็รวมกับสตูลด้วยแล้วก็คือมีสี่สิบชีวิตแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านเรามีสี่สิบชีวิตค่ะ เลขศูนย์กลมๆเลขศูนย์กลมๆเนาะ แต่สตูลน้อยจับรางวัลให้วันก่อน สามศูนย์ค่ะ สามศูนย์กลมๆเหมือนกัน เด็กๆมีความสุขกันมากมาย แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่าน แล้วก็อาจารย์หน่อยแน่อีกครั้งนะคะ ขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เป็นความสุขของแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆค่ะที่มีผู้ใหญ่เมตตาและเอ็นดูเด็กๆทำให้เด็กๆได้มีอาหารดีๆกินค่ะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านคอยเมตตา คอย support ตรงส่วนนี้แม่กิ่งก็คงจะไม่มีกำลังที่จะซื้ออาหารดีๆให้ลูกกินค่ะ แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะแต่ละคนก็บางทีก็ทะเลาะกัน บางทีก็มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันค่ะ เป็นแบบนี้ประจำ สตูลน้อยเขาจะ ชอบไปแอบในโอ่งค่ะ ออกมาเล่นนะคะดูดูจะเล่น <laughs> จะแย่จะแย่กับพี่ทองพูนแต่พี่ทองพูนมัวแต่แต่งตัว ห่วงแต่แต่งตัว ใช่ไหมลูก พี่ทองพูนห่วงแต่แต่งตัวไม่เล่นกับหนูเลย เดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวเราให้ทองอินออกมาก่อนเฮ้อ เดี๋ยววันจันทร์วันจันทร์ทองอินก็น่าจะออกได้แล้วค่ะ วันจันทร์ทองอินน้องก็ ครบเจ็ดวันแล้วเนาะที่โดนกักตัว ก็เดี๋ยวก็ทองอินออกมาได้แล้ววันจันทร์สตูลก็จะได้มีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ แต่ก็ดีค่ะไม่มีไม่มีไม่มีสแตมคอยแกล้งน้องแรงๆ ปั้มน้องแรงๆน้องจะได้เล่นของน้องได้อย่างสบายๆ กระโดดย่องไปย่องมาค่ะ แต่แม่กิ่งเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะเดี๋ยวพี่ๆเขาก็เล่นกับน้องเพราะว่าพี่ๆตระกูลทองเนี่ยเป็นพี่ที่น่ารักโดยเฉพาะพี่ทองก้อนเนี่ยค่ะ ทองก้อนทองหยด เอ่อทองอ้นค่ะ แล้วก็นี่สามกุมารก็ดูท่าทางแล้วว่าจะเล่นกับน้องอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ห่วงของกินก่อน ห่วงของกินก่อนแม่ ขอพวกหนูชื่นชมของกินก่อน นะคะ